อ่ะมาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องฮอตเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาค่ะคุณผู้ชม ว่าคุณพลอยเฌอมาลย์เนี่ยนะจะเล่นละครเรื่องสุดท้าย หลังจากนั้นเนี่ยคุณพลอยเฌอมาลย์ก็จะเบรกในส่วนของงานละคร มันก็เลยมีกระแสข่าวตีกระพือออกมามากมายว่าคุณพลอยลาวงการหรือเปล่าคุณพลอยเล่นละครเป็นเรื่องสุดท้ายหรือเปล่า
อืม เฮ้ย จริง
หรือไม่เล่นละครแล้ว
เราเข้าใจเหมือนกันคุณว่าแบบเรามีเห็นกระแสข่าวที่ที่เราอ่านเจอเนาะ
จริง จริง
เราก็ยังงงอ้าวไม่ไม่เล่นละครแล้วหรอเราเข้าใจอย่างนั้นไปแล้วหนึ่งนะ
ค่ะ และเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็จะเข้าใจแบบนี้เหมือนกันนะ คุณพลอยเขามีการโพสต์ข้อความค่ะคุณผู้ชมบอกว่าใครบอกว่าออกจากวงการเหรอ ไม่ได้ออกนะคะ แค่หยุดกับละคร แต่ยังทำการแสดงทางช่องทางอื่นๆได้อยู่เหมือนเดิมค่ะ
อืม
Netflix เจอกันเร็วๆนี้นะคะกำลังจะเปิดกล้องซูนหลายๆคนก็มาให้กำลังใจหลายๆคนก็บอกว่ารอติดตามของคุณเออรอติดตามผลงานของคุณพลอยเฌอมาลย์ค่ะ คาดว่าผลงานต้องออกมาปังแน่นอน คาดว่านะผลงานแต่ละเรื่องนะในการแสดงของคุณพลอยเฌอมาลย์เนี่ยเขาไม่เป็นสองรองใครและฝีมือของคุณพลอยไม่ธรรมดาคุณพลอยเคยพูดไว้ว่า
ใช่
เขาไม่ใช่ดารา แต่เขาเป็นนักแสดงอ
เขาเป็นนักแสดงนะคะก็เรียืกว่าก็ต้องรอติดตามผลงานต่อไปซึ่งล่าสุดเห็นบอกว่าจะมี
ม
ใน Netflix
ใช
ที่เร็วๆนี้อุ๊ย
่ อืม
จะบอกว่าอะไรก็ตามเนาะนี่เข้าสู่วงการ Netflix แล้วก็รู้สึกแบบตื่นเต้นกับแต่ละเรื่องของที่ Netflix เขานำเสนอ
คือ Netflix เราสามารถรับชมได้ทั่วโลกไง
ค่ะ
ทำให้แต่ละคนเนี่ยได้เห็นผลงานของศิลปินดารานักแสดงไทยด้วย
ใช่หลายชาติเนาะ
หลายชาติเราอยากจะไปดู Netflix ของประเทศอะไร ก็สามารถดูได้ซีรีส์ประเทศนั้นซีรีส์ประเทศนี้
เออ อ่า
มันเหมือนเหมือนโชว์รูมคุณผู้ชม โชว์รูมในการโชว์ของโชว์ผลงาน และฝีมือของดารานักแสดงของไทยก็ไม่เป็นสองรองใคร เห็นไหมว่าซีรีส์แต่ละเรื่องของ Netflix ที่เขาทำมาผลิตมาเนี่ย สุดยอด
number one มากคุณผู้ชมแบบว่า
จริง
production นะคะเดินเรื่องนะคะการดำเนินเรื่อง
อืม
นักแสดง
ใช่
perfect
คุณต้องควรไปเล่น Netflix สักเรื่องหนึ่งนะ
โอ้โหนี่กำลังศึกษางานกันอยู่เลยว่าในเรื่องของทีมถ่ายใช่ไหมคะคุณผู้ชมขาบางครั้งเราเป็นนักแสดงเนาะ
จริง จริง อืม
เราก็ต้องทำการบ้านเราก็ดูเพื่อนบ้านเล่นดูแบบทางแถบเอเชียเล่นหลายๆประเทศเล่นดูการวางเรื่องเขาคงด้วย ดีจังเลยอ่ะเรารู้สึกแบบ
จริง
ไม่รู้สิคนทำงานนะเราเจออะไรแบบนี้ทำให้แบบว่าเราอยากจะพัฒนาผลงานของเรานะให้มันแบบว่าสนุกไปกับเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราเชื่อว่าธุรกิจนะอุตสาหกรรมของไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ภาพยนตร์หรือละครไทยเนี่ยจริงๆแล้วของเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะแต่ว่าเราต้องพัฒนาแล้วก็เดินสู้กันไปพัฒนากันไปเรื่อยๆใช
ค่ะ อ่า ใช่ ก็เห็นมีการพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่เหมือน่กันนะคะว่าละครไทยเนี่ยจะสามารถเทียบเท่ากับละครแบบว่าต่างชาติได้ไหมอย่างซีรีส์เกาหลีได้ไหมอะไรเงี้
อืม
ยหลายๆคนเขาก็พูดถึงในเรื่องของในมุมของหนึ่งการสนับสนุนของรัฐบาลด้วยนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการเลือกบทด้วยแล้วก็ในเรื่องของงบประมาณด้วย
ใช่
มันก็จะมี กรอบข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่เราอาจจะนำเสนอได้บางอย่างเนาะ
อืม อ่ะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยถกเรื่องนี้กัน
นะเขากำลังนี่ตอนนี้เขากำลังถกกันอยู่เลยนะกำลังหาข้อมูลกันอยู่เลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ละครไทยทุกเรื่องภาพยนตร์ไทยทุกเรื่องให้ปังๆให้เทียบเท่ากับสากลนะคะ
นะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม